สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะยืนเรียงก่อนยืนเรียงก่อน
สวัสดีครับ
ยืนเรียงสิ
ครับผม
เรียงแล้ว
ครับผม
ไลฟ์ไหมครับพี่
ไลฟ์ด้วย
เอาสิ
ขอบคุณครับ
พวกเรา
มา
พวกเราถนัดไลฟ์เราพูดอะไรก็ได้
ไลฟ์แล้วอ่ะ อ่ะครับ
แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
โอเคอ่ะแนะนำตัวนะ
1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา
clover
ผมบาร์โค้ด clover ครับ
ผมคีน clover ครับ
อาชี clover ครับ
อังเปา clover ครับ
โอ้
นี
วัน่นี้เป็นไงมาร่วมเป็นหนึ่งในแฟนคอนเสิร์ตที่ LYKN ไม่ไป
จริงๆอะภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราส่วนมากเนี่ยก็รู้จักพี่ๆ LYKN ตั้งแต่ก่อนที่แบบเขาจะปังเท่านี้แล้วก็คือแบบตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่เขาแบบเริ่มเดบิวต์
เอ้ย ใช่ นี่ตั้งแต่ก่อนเกิดกันเราก็รู้จักกันแล้ว
ก่อนเกิดเลย
ตั้งแต่ก่อนเกิดใช่
ใช่
ฮะ
เรียกว่าแบบเป็นความภาคภูมิใจ
ขนาดนั้นเลย
แล้วก็แบบยินดีด้วยมากๆครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ
ใช่ครับผม
สุดยอดไปเลย
ใช
ใช่ฮะ
่
โอ้ยดูเหมือนคีนอยากจะพูดอะไรเยอะนะ
ผม
เหมือนคีนจะมีอะไรพูดเยอะแยะใช่ไหม
ไม่มีครับ <laughs> ส่งมาขนาดนี้
เออ
ก็ดีใจมากๆครับ ที่เราได้ขึ้นเวทีเดียวกับพี่ LYKN เราด้วยถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็สำหรับน้องใหม่เราอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าต้องเก็บประสบการณ์จากพี่ๆ
อ่า
FELIZZ และพี่ LYKN อีก
ถูกต้อง
อ่างเปามองตานี่เหมือนมีอะไรพูด
อ่ะ
เอาเราได้ทั้งมาโชว์ แล้วก็ได้ทั้งมาดูพี่ๆ FELIZZ และ LYKN clover ก็ดีใจมาก ๆ เลยคร
ครั
บ
ครับ
ับผม
เห็น
บาร์โค้ดนะ
อ่ะ เห็นคือเป็นเพื่อนกับ LYKN มานาน ก็ พอเห็น LYKN ได้ดิบได้ดี เราก็ดีใจด้วย
จริงจัง
อุ้ยอุ้ย
เอาจริงๆดีจากใจ
อืม
ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่พาพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งนะ ก็ เราก็เป็นเพื่อนกันน่ารักกันตลอดนะครับ
ไอ้จบสวยจบสวย
อยากถ้าแต่ถามแต่ละคนถ้าเปรียบตัวเองเป็นแมวเราคิดว่าเราเหมือนแมวยังไงนิสัยเหมือนแมว
อ่า
แล้วผมมีความ
มีความ
เกรียนเกรียนซนๆ น่าจะเป็นแมวส้มแล้วกัน
แต่แมวส้มน่ารักนะไม่เท่นะ
แมวส้มก็มีความดื้อๆอ่ะ
อ่า
ตรงตรง
แบบไม่ฟังอ่ะ
อ๋อเชื่อไม่ฟัง
อันนี้หมายถึงคีนหมายถึงคีนหรือหมายถึงเรา บาร์โค้ด
ผมเอง
ไม่หมายถึงคีนหรือหมายถึงเราเนี่ยเมื่อกี้ไม่ฟัง
ผมไม่ฟัง ผมไม่ฟังบางสิ่งที่แบบว่า
ดื้อๆ
ผู้
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอายังไง
ทำอะไรอ่ะ
เอาให้ลงคืนให้ได้แล้วเอาให้ลง
เอา
ลงไม่ลงลงไม่ได้
เอาให้ลงเอาให้ลง
เราไม่ฟังคำที่
ไม่ดี
ไม่ดี
เราแต่เราเอามาปรับปรุง
เราจะฟังเราเอามาปรับปรุง เราเป็น น้ำที่ยังไม่เต็มมหาสมุทร เพราะเราเต็มแก้วไปแล้ว
เอา
ตอนนี้เราจะเต็มมหาสมุทรอีก
แสดงว่าเสียงในหัวมันตีกันอยู่
เราก็จะเต็มได้อีก
เออ
ไปหาต่อไปเลยครับพี่
สรุปเต็มไหม
เต็ม
เต็มใช่ไหม
อะไรเต็ม
เราอะ
น้ำเต็ม
น้ำเต็มโอเคอ่ะนี่ดูคีนี่คนมีความรู้
ครับพี่
ได้
เออเราอ่านหนังสือตลอดเออเป็นไง ถ้าเปรียบเราเป็นแมวเรารู้สึกว่านิสัยเหมือนแมวเป็นแบบไหน
เอาเปลี่ยนเป็นแมว ผมน่าจะเป็นแมวที่โซนๆครับจะเป็นแมวส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเหมือนเป็น
เอ้า คุณทับลายผมนี่
เอออย่างเงี้ยมันไม่เก๋มันต้อง
ผมอาจจะเป็น
อย่าตีกันอย่าตีกัน
วิเชียรมาศอ่า
โอ้โห เดี๋ยว <laughs> คืออะไรเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ให้ทับลายก็ฉีกเลยไง
อ่ะดีดีดีอ่ะ
อ่า
โอเค
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่มีใครว่าคุณไป
เออ
แป๊บนึงอีกสองคนเครียดแล้วเนี่ย
ต่อ
search หาอยู่ว่าเป็นแมวอะไรดีวะ
คนนี้เขาเลี้ยงแมวกันเขารู้ผมเป็นวิเชียรมาศผมรู้สึกว่ามีความ
อ่า
นิ่งๆแล้วก็ขี้เล่นบ้างบางครั้งบางครา
เออ
ครับผม
โอ้โห
จบเร็วเนาะ
เอ้ยจบเลย
โยนเลย
โอ้ยเออผมคิดว่าผมเนี่ย มีแมวใช่ไหมแถวเนี้ย ผมคิดว่าผมน่าจะ ตอนแรกอะคิดว่าเป็นวิเชียรมาศเพราะว่าที่บ้านผมก็เลี้ยงวิเชียรมาศเหมือนกัน
เอ้ยทับลายนะครับเนี่ย
เอ้ยงั้นผมเปลี่ยนก็ได้ผมคิดว่าเป็นสกอตติชครับ
ซ้อนไปซ้อนมา
สกอตติชเพราะว่ามีความแบบจริงๆก็มีความซนอยู่แล้วก็มีความแบบ นอนค่อนข้างเยอะจะพูดก็ขี้เกียจแล้วแต่ว่าที่แมวที่บ้านผมไปกินแล้วก็นอน
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าจะมีความแบบ การได้พักผ่อนหรือว่าแบบ introvert ค่อนข้างเยอะแต่ก็มีความซน
อ่า
อ่า
ด้วยบางช่วง
อ่า
อ่า
อ่าเปลี่ยนแล้ว
ผม เป็นแมวดำแล้วกันครับ
เอ้ย
อาจจะเป็นแมวที่ save energy ที่สุดเพราะรู้สึกว่าอยู่กับสามคนนี้แล้วเหนื่อย
อืม
ก็เลยเป็นแมวดำเราอยู่เฉยๆดีกว่า ครับผม
เห็นด้วย
ซึ่งแมวทุกตัว
ครับผม
รับประทาน
โถ
อาหาร
โอ้
ว่าจะโยนเข้าได้ อ้อนไปตั้งนานเลย แต่เมื่อกี้บอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
มีเรียบร้อยครับเพิ่ง
เรียบร้อย
เป็นยังไงเป็นไงเป็นไงบ้าง
ปล่อย
เนื่องจากน้องบอกว่าเราเหนื่อยให้น้องลองพูดบ้างนะโปรโมทเพลงใหม่
โอ้ย
ได้
ให้ฟังหน่อย
ก็เพลงใหม่ของพวกเรานะครับ Bad Boy No Do ฝากด้วยครับพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลย
ครับผมสัก
เดี๋ยวให้พี่คีนเล่าเรื่องคอนเซปต์เพลง
อ่า
ครับผมคอนเซปต์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเรื่องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แบบเราเนี่ยจากที่เราเป็นคน bad boy เลยอยากจะเป็น good boy ก็เลยทำดูว่าแบบแต่มัดใจพี่สาวได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งว่ายังไงนะที่แบบว่าถ้าเต้นแล้วอะไรประมาณนั้นนะ
ส่งอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ครับผมก็จริงๆอ่ะเพลงเนี้ยความหมายของมันก็คือแบบ bad boy no do ก็คือ no do ก็คือจริงๆก็เหมือนคำเรียกว่าแบบ
ครับ
baby นะครับอะไรเงี้ยแทนที่จะเป็น
ใช่
bad boy แต่ก็เป็น baby
ไหนไหนลองพูด baby baby สิ
สวัสดีครับ baby
เออ
อ่า
ก็สามารถรับชม MV ได้ทาง YouTube Razer Music นะครับ
อ่า
อ่ะบาร์โค้ดอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขาว ขาว
สวัสดีครับ baby
เออ
อ่า
ไม่เขาไม่ฝากเพลง
ฝาก อ๋อฝากเพลง
มันเป็นยังไงเพลงนี้มันแตกต่างเพลงที่แล้วยังไงมันเต้นเยอะหรือว่ามันยัง
อ๋อเพลงนี้ เป็นซิงเกิลที่สองน่าจะแตกต่างจากเพลงแรก ก็คือเพลงแรก จะมี ความเต้นเร็วอ่ะเพลงนี้ก็คือจะมีความเต้นที่ลดลงมาแต่ว่าเป็นในจังหวะที่เร็วขึ้น
อะไรแป๊บนึงอธิบายใหม่ดิ
อ่า
เพลงเต้นเร็วแต่ว่าเพลงนี้จังหวะลดลงมาแต่ก็เต้นเร็วขึ้น
พี่มาผมอา translate ให้
อ่ะ translate
beat เนี่ยมันเร็วขึ้น
อ่า
แต่เต้นไม่เหนือเพลงแรก
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิด
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ถูกต้อง
เอา ผมแปลให้อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นด้านภาษาด้านการเต้น
แปลได้
โอเค เพลงแรกอะ tempo มันมีความช้า แต่ว่าเราเต้นใน 16 beat ก็คือมันจะมีแบบแปะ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 แต่เพลงที่สองเนี่ยเรามี
นี้ ใช่
beat ที่เร็วกว่า แต่เราเต้นแบบแปะแปะ
อ่า
แปะแปะ ซึ่งมันก็จะเหนื่อยน้อยลง
ใช่
ใช่
อังเปาคิดเห็นยังไงว่ามันใช่ไหมหรือว่าไม่
เก่งมากครับพี่ๆทั้งสามคน
บางคน
ผมว่ามันจะมี เราจะเห็นมิติเรามากขึ้นนะ
อ่า
มิติความร้ายๆบางอย่างในตัวเรา เพราะว่าเราก็จะเป็น bad boy แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งจริงๆแล้วเราเป็น good boy อะที่เราอยากจะเป็น bad boy ในเนื้อเรื่องนั้น ซึ่งถ้าทุกคนสงสัยอันเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนก็สงสัยในคำพูดของผม
ไม่
ก็สามารถไปรับชมรับฟังได้ใน Bad Boy No Do ใน Riser Music ครับผม
พี่ไม่ได้เท่าไหร่แต่เพื่อนสามคนดูแบบ
หน้าคีนออกเหมือนกันนะคีนหน้าออกเหมือนกันเนาะ
ผม reaction
อ่ะแปลอ่ะเสด็จแปลยังไง
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม
ใช่ครับ
ทำไมทุกคนเลยในรอบด้าน
ดงมาหน่อยตอนนี้ลอย
อาทิตย์หน้าเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
ครับ นี่ถ้าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วค่รับ
ใช
เป็นน้องใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องใหม่
เป็นยังไงบ้างเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมหลากหลายอย่างมากๆคือทุกคนก็
ครับ
มีมารวมตัวกัน แล้วก็มีแบบ ไปแจมแจมอะไรบ้างครับผม แต่ว่าเนี้ยเรา spoil อันนี้ได้แล้ว
เราพูดเองไม่เป็นไร
นิดหน่อยนิดหน่อย
เรา spoil เมื่อกี้ก็คือเราจะไปแจมบ้างบางทีครับผมก็จะมีแบบแจมกับคนอื่น ใช่ครับ
คีนแจมใครบ้าง
เจมหลายคนเอ้ยน่าไม่ได้หรอกหลายคนเลยครับคล้ายๆบางคนแล้วก็เพลงของพวกเราเนี่ยบอกเลยว่าโชว์พิเศษแน่นอนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่า มีพิเศษเพิ่มเติมด้วยสำหรับเพลงของพวกเรา
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็มีท่อนบางท่อนที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็คิดว่าน่าจะเท่ขึ้น
เออ
ไม่ต้องงง
แล้วเราก็ไม่เคยไปโชว์ที่ไหนเลยเนาะ
มันมี
ใช
ใช่เพราะว่าเรา
่
Bad Boy No Do อ่ะ
ซ้อมเพื่อที่นี่ ด้วย
เรายังไม่เคยโชว์เลย เพราะฉะนั้น วันที่ 13 14 15 นี้ก็จะเป็น
รวบรวมแล้วสรุปสี่คนไปโชว์พร้อมกันหรือเปล่า
โอ
ใช่ครับ
โชว์พร้อมกัน
อังเปาเข้ามาของทีมฝากเพลง
ครับผม
ฝากคอนเสิร์ต
เอาละครับผมและสำหรับบนเวทีแห่งนี้ของเรานะครับเดี๋ยว
ก็
เอา
เรา
ฝาก
พูดดังๆหน่อยดัง
โอเคครับ ก็ฝากเพลงของพวกเรานะครับ Bad Boy No Do Bad Boy ตัด D O เป็น Baby นะครับ แล้วก็ฝากคอนเสิร์ต Riser
Riser Music ครับก็สามารถซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้อยู่นะครับณตอนนี้นะครับผม
ที่ ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ แล้วพวกเราก็คือวง clo_ver นะครับ มีทั้งหมด 4 ประชากร
ไม่ใช่
ก็สามารถ ติดตามพวกเราได้ที่ clo_ver Official นะครับ แน่นอนว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
รักพวกเราทุกคนแน่นอน
ครับผม
เราทุกคน
รักทุกคนนะครับคนใครที่ขมวดคิ้วอยู่รบกวนคลายให้เพื่อนผมด้วยนะครับผม
ถ่ายแบบนี้
โอเคครับอินเสิร์ตเข้ากลาง
ครับมาตัดจบกันเลยดีกว่า
ตัดเร็วตัดเร็ว เดี๋ยวมาโพสต์ในหัวมาปุ๊บ
อ่ะ